โฆษกสมาคมป้องกันประเทศของยูเครนกล่าวว่าอีกไม่นานจะได้เห็นเครื่องบินของยูเครนบินบนเหนือท้องฟ้าแหลมไครเมียซึ่งจะมีการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินเป็นการแถลงจากนายเซอร์เกย์บาราซุกโฆษกสมาคมป้องกันประเทศยูเครนกองกำลัง ป้องกันประเทศยูเครนกำลังดำเนินการอย่างแข็งขันเกี่ยวกับฐานทัพของรัสเซียในไครเมียเป้าหมายของกิจกรรมนี้คือการ คือการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ซึ่งขั้นตอนนี้ดำเนินมาเป็นเวลานานแล้วด้วยการดำเนินการเหล่านี้หน่วยต่างๆในกองทัพของเรากำลังปูทางไปสู่ขีดความสามารถ ในการโจมตีเต็มรูปแบบเราจะไม่พูดถึงขีปนาวุธ ทุกชนิด เราจะพูดถึงเฉพาะการนำเครื่องบินบินเข้าไปโจมตีแหลมไครเมีย ไม่ได้จบที่โดเนตลูฮันซาปอรัสเซียเคอร์ซอนนะปูตินอยากจะได้ใจขาดเพียงใดก็ไม่ได้เป้าหมายต่อไปของยูเครนคือถล่มไครเมียนี่คือรูปแบบการรบของยูเครนที่แนวหน้าใช้โดรนเอาลูกระเบิดไปหย่อนสถานการณ์แบบนี้ต้องเกิดขึ้นที่แหลมไครเมีย หลังจากเครื่องบินโจมตีเสร็จนะก็ต้องมีการนำเอาลูกระเบิดไปหย่อนตามจุดต่างๆในแหลมไครเมียซึ่งปัจจุบันนี้ข่าวแจ้งว่าสามารถทำลายระบบ เรดาร์และก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แหลมไครเมียเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องบางทีอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแล้วทำไมไม่โจมตี ต้องตรวจเช็คให้ละเอียดก่อนว่าข่าวที่กลั่นกรองมาเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่คือบอกตรงๆก็ยังเป็นกังวลเรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอยู่รวมทั้งเรดาร์ฉากนี้เป็นฉากที่เอาลูกระเบิดไปหย่อนใส่หลุมเพาะของพวกรัสเซียในประเทศยูเครน นี่คือ หน่วยรบพิเศษตัวจริงนะพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องเอาทหารราบเข้าไปปะทะใช้ลูกระเบิดนี่แหละหย่อนกระแทกลงไปเลย มันหลบอยู่ข้างในเลย มันจะหลบได้สักกี่น้ำข้างบนมันมีตั้งแต่โดรนกับกามิกาเซ่บินว่อนเนี่ยเอาลูกระเบิดไปหย่อนแบบนี้เลยโอ้โหโคตรโคตรเลยพี่น้อง โผล่หัว ออกมาเมื่อไหร่ตาย ดูดิระเบิดมีตั้งแต่มหากรรมของ ความตายทั้งนั้นเลยนี่คือประเทศยูเครนนะพี่น้องเป็นโดรนเอาลูกระเบิดไปหย่อนใส่ใส่กองกำลังของรัสเซียสถานการณ์แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นที่แหลมไครเมียอีกไม่นานพี่น้องรอให้เขาตรวจสอบข่าวที่ได้มาก่อนว่ามันจริงไหมจริงไหมก็คือว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศกับต่อสู้อากาศยานมันยับเยินไปมากน้อยแค่ไหนถ้ามันยับเยินจริงเครื่องบินจะบินเข้าทันทีพี่น้อง รอการตรวจสอบอย่างชัดเจนก่อนถ้าหากทราบแน่ชัดว่าระบบป้องกันภัยมันเสียหายแน่นอนต่อสู้อากาศยานของมันเละเราก็จะเข้าไปโจมตีทันทีรออีกไม่นานเราจะได้เห็นเครื่องบินบินว่อนเหนือแหลมไครเมีย